สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะก็ <laughs> ขำนำเลยเอาจริง <laughs> คือที่เคยพูดไว้ว่า wish list ของปีนี้จะมีสองชิ้นใหญ่ๆด้วยกันเนาะ ก็จะเป็น Hermes Kelly นะคะ หรือไม่ก็ Chanel Reissue อ่า ทีเนี้ย เอฟก็เขาเรียกว่าไงนะ ที่วันนั้นบอกไว้ว่าถ้า Chanel Reissue ถ้าไม่ได้ซื้อปีนี้ก็คงไม่ซื้ออีกแล้ว <laughs> เพราะมือหนึ่งแพงมากนะ ซึ่งสิ่งที่ เอฟ ซื้อวันนี้อ่ะเฉลยก็คือเป็น Chanel Reissue ทุกคน เรามา unbox กันก่อนดีกว่า อุ้ยร่วง ไม่ unbox สิ เรียกว่า unbag <laughs> เพราะว่าน้องไม่มี box นะ <laughs> นะคะ ก็เป็น Chanel Reissue นะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย Reissue มันเป็น Classic Line ทำไมถึงมาในถุงแบบนี้ ซึ่งถุงแบบถุงผ้าแบบนี้มันไม่ใช่ถุงผ้าของ Classic นะ เออ เดี๋ยวถอด AirPods ก่อน ลืมถอด <laughs> เรามาดูกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ แล้วค่อยเล่า story มากมาย ข้ออ้าง หลากหลายนะ นะคะ ก็ได้มาวันนี้เลย ตอนแรกวันนี้ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาอัดคลิปหรืออะไรหรอกทุกคน เอาจริง แต่พอได้มาก็ต้องอัดก่อนนะ อยากให้ดู หนึ่ง สอง สาม จึง เฮ้ยยา เป็นไง เออ เป็น Chanel Reissue ค่ะทุกคน ในสีเป็นเขาเรียกว่าเทาเมทัลลิกนะ คือจริงๆจะเป็นสีเทาเข้มนะคะ เออ เดี๋ยว F insert รูปตอนที่ F ซื้อให้ดูนะ <laughs> นะคะ คือสีมันค่อนข้างจริงๆมันเข้มกว่านี้ แต่อันนี้มันโดนแสงไฟ ring light นะ นี่ น้องมาในอะไรสีเงินนะคะ เดี๋ยวนะ คือมันเป็นเงินแบบเข้มๆนิดนึงอะ ไม่เงินจ๋า เหมือนใน Classic Flap ปกตินะคะ เออ ก่อนจะให้ดูข้างนอกข้างในขอเล่า story เลยแล้วกันนะ จริงๆพฤติกรรมใน F ที่ F ทำในวันนี้จริงๆเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะทุกคน คือ F บ่นมา สองสาม คลิปหลังอะ F บ่นมาตลอดใช่ไหมว่าช่วงนี้ F เครียด งานเยอะ เออ ซึ่งปีที่แล้วอะ เวลา F ก็จะเป็นแบบเนี้ย มันจะเครียดเป็นช่วงๆใช่ปะคะ ปีที่แล้วอะ F ก็พอเครียดปุ๊บ F ก็ซื้อกระเป๋า เออ แต่ว่าปีที่แล้วอะซื้อก็จะซื้อแบบยิบย่อยอะทุกคน ซื้อทีแบบนิดๆหน่อยๆ ซึ่งสุดท้ายเรารู้สึกว่ามันไม่เป็นชิ้นเป็นอัน มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้จริงๆ <laughs> ทีนี้ปีนี้ก็ <laughs> เริ่มต้นปีด้วยความเครียดเหมือนกันนะคะ โดยรอบเนี้ยจริงๆก็ตอนแรกกะว่าแบบไม่เอาอะ เราจะไม่ซื้ออะไรเลย ทางนั้นทางสิ้นนะ ด้วยทางการเงินหรืออะไรหลายๆอย่างเนาะ อย่างที่เล่ากันไปแล้ว ทีนี้ก็ไปเห็นอีน้องตัวนี้ มันก็เหมือนเป็นพรหมลิขิตเนอะเวลาสไลด์ ไอ จี เราก็จะรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมอ่ะ ทำไมน้องมาหาเรา <laughs> แล้วเราจะไม่ตอบสนองได้หรอ อะไรเงี้ย ก็เห็นน้องใบเนี้ยเมื่อวานตอนหัวค่ำนะ ก็แบบ ยังไงดีนะ หรือว่าจะซื้อเลยดี แต่ว่าเงินก็ไม่ค่อยพร้อม ทำยังไงดี หรือจะเสร็จแล้วจะขายกระเป๋าทิ้งดีไหม อะไรเงี้ย หลากหลายอย่างสละตะมากเลยนะ จนสุดท้ายวันเนี้ยก็วัดดวงทุกคน เออ จะเคยได้ยินว่าของอันไหนที่มันเป็นของเราก็คือของเราถูกไหม เออ เมื่อวานก็ตั้งเห็นตั้งแต่หัวค่ำแล้วแหละว่าน้องแบบลงใน ไอ จี นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกร้านที่เอฟซื้อลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะ ขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ ก็เรียกว่าไงดีอะ คือก็วัดดวง เออ เอฟก็ตั้งเงื่อนไขกับตัวเองว่า อะ ถ้าเกิดสมมติพรุ่งนี้ ตอนที่เราว่างแล้วอะ ที่แบบเราเคลียร์งานแล้ว แล้วแบบเราส่งรูปไปถามเขาแล้วของมันยังอยู่อะ เออ เราก็จะพิจารณาว่าถ้าสภาพโอเคเราจะซื้อ <laughs> แล้วเป็นไง ของอยู่ <laughs> ของอยู่ อยู่ตรงนี้เลย <laughs> ก็เลยได้มานะทุกคน คือ ไม่รู้สิ ก็เลยคิดว่าหลังจากนี้อาจจะมีขายกระเป๋าบางส่วนออกไปนะคะ คือจะถามอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าถ้าเกิดเอฟจะทำ block sale อะ จะมีใครสนใจหรือเปล่า ถ้าไม่มีสนใจก็จะแบบไปลงตามพวก ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยแล้วกันเนาะ แต่ว่าก็จะมีขายกระเป๋าบางส่วนออกไปค่ะทุกคน แล้วก็จะมีแบ่งเงินเก็บบางส่วน แล้วก็จะทำโทษตัวเองด้วยการโอนเงินบางส่วนเข้าไปในบัญชีเงินเก็บทุกเดือนเป็นเวลาสิบเดือน เออ ตั้งเงื่อนไขเยอะ เดี๋ยวคอยดูเถอะว่าทำได้จริงเปล่า เพื่อให้เอฟไม่รู้สึกผิดกับการว่าแบบ เอ้ย ฉันใช้เงินเก็บ ฉันใช้เงินเกินในสิ่งที่ฉันจะได้อะไรเงี้ย นะ ก็นั่นแหละเป็นข้ออ้าง <laughs> หลากหลายอย่างนะคะ อ่ะ ต่อเมื่อกี้มีการคั่นรายการนิดหน่อย <laughs> ค่ะ ก็เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกขนาดเนาะ มันเป็นตัว Chanel Reissue นะคะ สีเมทัลลิกนะ ซึ่งมาในไซส์ เก้าจุดห้า นิ้ว อ่า ก็คือถ้าเรารู้จักกันว่าแบบ ทู ทู ไฟว์ ทู ทู ซิก ทู ทู เซเว่น น่ะ อันนี้จะเป็น ทู ทู ไฟว์ นะคะ ก็คือ สอง ทู ทู ไฟว์ สอง สอง ห้า <laughs> เท่ากับตัว เอ่อ Chanel Classic เก้า นิ้วอะค่ะทุกคน เออ ก็คือถามว่าตอนแรกอะ เอฟอะอยากได้ที่เป็นตัวไซส์กลางมากที่สุดนะคะ ที่มันประมาณ สิบเอ็ด นิ้วกว่าๆ เออ แต่เอฟก็รู้สึกว่า เอ๊ะ อันนั้นมันก็จะใกล้ๆกับจัมโบ้เอฟไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ตอนแรกก็อยากได้เป็นสีดำอะไหล่ทองเหมือนกัน เออ ก็อีกแหละ ก็รู้สึกว่าแบบเราไดอาน่าเราก็ดำอะไหล่ทอง จัมโบ้เราก็ดำทองแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า เออ อันเนี้ยเปลี่ยนบ้างเถอะ ก็เลยได้มาเป็นใบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูด้านใน น้องมีความแบบนุ่มๆ มากๆเลย <laughs> ชอบนะคะ อ่า เขาจะมาในตัว Mademoiselle Turn Lock แบบนี้นะคะ เผื่อใครยังไม่ทราบ Chanel Reissue เนี่ยเป็นตัวที่ Coco Chanel ออกแบบไว้เองนะคะ ก็เป็นเหมือนแบบเป็น original เป็นแม่ๆของพวก Chanel Classic Flap ต่างๆนะ ซึ่งตอนแรกอ่ะเขาจะไม่ได้ใช้ตัวหนังตัวนี้นะ อันนี้เป็น Calf Skin นะคะ ก็เขาจะใช้เป็นตัวผ้าเจอร์ซี่นะคะ ที่ตัว Coco Chanel ออกแบบไว้นะ แล้วก็เขาจะใช้เป็นตัว Mademoiselle Turn Lock ตัวนี้นะ ก็จะสังเกตได้ว่าไม่มีโลโก้นะคะ ยกเว้นมีคำว่า Chanel ใต้นี้ หนึ่งจุดเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งขอพูดข้างนอกก่อนละกัน อีกจุดหนึ่งที่สวยงามของ Reissue มากอะทุกคน ก็คือโซ่ ซึ่งโซ่เนี่ยสัมผัสดีมากนะ ของจริงสัมผัสดีมาก เดี๋ยว insert รูปให้ชัดๆนะคะ เขาเรียกว่าจำไม่ได้อะเหมือนเขาเรียกว่า bijou chain มั้งเออ ที่แบบแปลว่าแบบโซ่ที่มีความเป็นเหมือนเครื่องประดับด้วยในตัวนะคะ อ่า ทีนี้เรามาเปิดดูแน่นอนว่าเป็น double flap แบบนี้นะคะ ก็สีน้องสะท้อนมากเลย <laughs> จะบอกว่าสีจริงของกระเป๋าอ่ะ มันจะประมาณประมาณข้างบนนี้นะคะทุกคน ตรงนี้มันจะสะท้อนแล้วมันจะดูเงินกว่าความเป็นจริงนิดนึง แต่จริงๆอ่ะน้องเป็นแบบเทาเทาเข้มนะ อ่า ด้าน second flap ก็จะมีความแบบมี ซี ซี โลโก้นะ คือน้องจะไม่ใช่ตัว Burgundy Lining เพราะว่าน้องไม่ได้ถือเป็นตัวคลาสสิกนะคะ ตัวนี้คือเป็น คือสไตล์มันเป็นสไตล์กระเป๋าคลาสสิก เออ สองจุดห้าห้า นั่นแหละ แต่ว่าน้องเป็นสี seasonal อ่า ต้องพูดอย่างนี้ ต้องแยกกันอย่างนี้ เดี๋ยวจะงง <laughs> คือพอน้องเป็นสี seasonal ทุกคน ด้านในจะไม่ใช่เบอร์กันดี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวกระเป๋านะ อ่า ทีนี้ร้านเขาก็ดันทรงไว้ให้ ว้ายว้ายว้ายก็ เดี๋ยวนะ โซ่หลุดออกมาด้วย อ่า เอา เอาโซ่ออกก่อน อ่า นะคะ ด้านในก็เป็นแบบนี้ มี on อมี authenticity card นะ นะคะ ตื่นเต้นนิดหน่อย ชอบ reissue มานานไม่เคยได้ซื้อเลยนะ แล้วก็จะมีพวก care book มาให้นะคะ มันเป็นเหมือนเซ็ต care book ของญี่ปุ่นอ่ะ เออ ที่เอฟเปิดดูนะ ตัวของ F ตัวนี้ก็จะเป็น C Holo Series สิบสอง นะคะ อ่ ทีนี้ ด้านใน ก็จะเหมือน classic flap ทุกอย่าง มีช่องใส่ลิปสติก มีนู่นมีนี่เพียงแต่ว่าสีไม่ใช่สีเบอร์กันดี้นะคะ นี่ แล้วทุกคนดูพอไม่ยัดทรงน้องมีความแบบ นิ่มยวบ แบบนี้ มากๆเลย เออ คือเขาบอกว่า ถ้าใครยังไม่ทราบนะ ขอเล่า story ให้ฟังคือ เขาว่ากันว่าเขาแล้วก็เฟลอะไปเปิดกล่องเขาเรียกว่าสมบัติเก่าของโคโค่ชาแนลแล้วไปเจออีน้อง reissue เนี่ย <laughs> ซึ่ง reissue อย่างที่บอกว่าเป็นใบที่ชาแนลเขาออกแบบเองใช่ไหม ไปเจออี reissue เนี่ยแบนราบเป็นหน้าอย่างเงี้ย อยู่ในกล่องสมบัติของนางนะ เขาก็เลยมีความไอเดียว่า เอ้ย เอาออกมาทำขายใหม่ดีกว่า นั่นคือเหตุผลที่ทำไมหลังๆเขาถึงเรียกรุ่นนี้ว่า reissue ก็คือเอามาออกใหม่ นั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่ารุ่น original จริงๆจะเป็นผ้าเจอร์ซี่นะคะ แล้วก็อะไหล่ทองนะ ซึ่ง อะไหล่โซ่ที่เอฟบอกอะมันสวยเนาะ มันก็จะมีความเป็นเหมือนเครื่องประดับนะคะ ก็ลักษณะประมาณนี้ มันจะเป็นตัวโซ่ตัวก่อนที่จะเป็นโซ่ที่มีหนังร้อยนะ เออ นะคะ เป็นยุคก่อนอันนั้นไปอีก นะคะ น่ารักมากเลยทีเดียว กำลังจะคิดว่า จะต้องใส่ตัวจัดระเบียบจัดทรงดีไหม เออ ใจหนึ่งก็ชอบความที่น้องแบบนิ่มยวบนะ แต่ใจหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าแบบ น้องจะแบนราบขนาดนี้ไม่ได้ <laughs> น้องจะแบนขนาดนี้ไม่ได้ ก็เลยกำลังคิดอยู่นะว่าจะแบบยังไงดีนะคะ อ๋อให้ดูข้างหลังมี Mona Lisa Smile Pocket นะ ซึ่งค่อนข้างแบบยืดได้เยอะ คือหนังน้องอะนุ่มมาก แล้วเอฟได้ยินมาว่ามันเป็นกระเป๋าที่สามารถบิดได้ แต่ไม่กล้าทำนะ อย่า <laughs> อย่าลองที่ของตัวเอง นะคะ แต่ที่แน่ๆน้องแบนแบบนี้ได้นะทุกคน เออ นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เออ นะคะ ก็เป็นหนึ่งเขาเรียกว่า unboxing ที่เกิดจากความเครียดอะ เออ เขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนเป็นห่วงพันธนาการให้เราทำงานต่อไป นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า F ถ้าเกิด F ได้ตัว organizer มาจะมารีวิวให้ดู แล้วจะทำ What's Fit ด้วยนะคะ อีกทีหนึ่งนะ อันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนสำหรับน้อง Reissue นี่น่ารักมากเลยชอบนะคะ ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง F ด้วยนะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ